Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
เออลองมาเลยเออ
สวยว่ะ
เอ้ยดูดู
สวยว่ะเออ
เฮ้ยพูดแบบนั้น
เขามีความรักเหรอ
มีความรักเหรอ
ไม่น่าใกล้เลยดิ
หือ
เอาวันนี้เรามารับรางวัลอะไรคะคุณใบเฟิร์น
เออเดี๋ยวต้องรอดูค่ะว่าจะได้รางวัลอะไรนะคะถามตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ
เออ
วันนี้เรามาชิงอะไรครับคุณใบเฟิร์น
ในสาขานักแสดงค่ะ
เออ
เป็นไงบ้างเราก็กวาดมาทุกสถาบันแล้วเหมือนกัน
ก็ ดีใจค่ะขอบคุณสำหรับโอกาสค่ะ
จริงๆมันกดดันไหมใบเฟิร์นพอได้รางวัลหนึ่งรางวัลคนจะคาดหวังนู่นนี่นั่น
อาจจะไม่ได้กดดันแต่ว่าเป็นดีใจและขอบคุณมากกว่าค่ะในทุกครั้งที่ได้เลย
อย่างหลายคนบอกว่าแบบถ้ามีชื่อเฟิร์นชิงก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องหวังเพราะว่าเฟิร์นปาดหมด
เออ
ไม่จริงไม่จริงค่ะก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป
เออ เออมีรางวัลอะไรที่อยากได้แล้วยังไม่ได้ไหมคะ
ค่ะ จริงๆก็อยากได้หมดค่ะ แต่ว่าก็ได้แค่ไหนก็ดีใจแค่นั้นค่ะ
รางวัลเสียงทองอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เสียงทองตัดตกไปได้เลยค่ะ
แล้วก็
ไม่ชิงสาขานี้เหรอ
ตกรอบแรกค่ะ
เอาไม่
ไม่รับชิงค่ะ
เออ
ทำไมอะเรา
กรรมการบอกไม่ไหวเลย
ลองลองเพลงประกอบละครไม่เอาเลยเห
ไม่ เวลาเรา
ไม่เคยได้เลยค่ะ
รอ
มันทำให้เวลาได้รางวัลเสร็จแล้วบทต่อไปเข้ามาคนก็จะคาดหวังว่ามันจะต้องแรงขึ้นมันจะต้องอิมแพคมากขึ้น
ไม่แน่ใจหนูรับงานตามคิวตามวาระโอกาสทั่วไปเลยค่ะแล้วก็ตามบทที่อยากเล่นไม่ได้ซีเรียสว่าต้องแรงขึ้นหรืออะไรเลย
แรงสิได้ข่าวเรื่องล่าสุดก็แรง
ใช่เรื่องล่าสุด
เอ้ ย
เรื่องไหนนะแล้วปากสั่นจริงเหรอพี่รุธ
ใช่ใช่เรื่อง
เรื่อง
เรื่อง
ล่าสุด
ไหนนะอย่างเงี้ย
ที่ต้องไปถ่ายต่างจังหวัด
ที่ต้องเจอ
รู้ จริงหรือเปล่าแน่จริงพูดชื่อเรื่องเลย
พูดไปแล้ว
ที่ไปถ่ายกับ
พูดเลยถ้าเฟิร์น
แล้วพี่พูดนักแสดงร่วมรุ่นใหญ่คนหนึ่งที่เล่นกับเรา
เออ
เออ
ลองตัวย่อมาก่อน
จะสู้หรือเปล่า
อ่ะพี่โน
นอ
นบสก
งงไปเลย
นอ ใคร
อันนี้ไม่รู้จริงนะลูกแก อ๋อเหรอ
ใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
ใช่นักแสดง
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
มากฝีมือ
นอปอ
บอ
นอบ
บสก
นอ
ลูกสอง
นบสก
ลูกสองสามีหนึ่ง
อุ้ยใครอ่ะ
แป๊บนึงนั่นก็ไม่เนียนเหมือนกัน ผู้จัดการ
อยากแพนกล้องไปบ้างเลยป่ะ
อันนั้นรู้หรือไม่รู้
เออเนี่ยอยากแพนกล้องไปบ้างเนี่ย
อันนั้นรู้หรือไม่รู้
เรารู้นางอาจจะยังไม่รู้
อ๋อ
ผิดค่ะ
โอเค แล้วแฝดล่ะ
เราจะไม่พูดอะไรที่มันไปไกลกว่านั้นแล้วเราไม่พูดอะไรเลย
เออ
เป็นไงบ้างพอมันคนคาดหวังว่ามันต้องแรงมากขึ้นเฟิร์นต้องเตรียมตัวเตรียมใจหรือว่ายังไง
ใคร ใครคาดหวังว่าแรง
หมายถึง
ฉันคาดหวังอะ
พี่หมายถึงแค่บทละครพี่ไม่ได้ระบุว่าเรื่องสองนะ
อ๋อ
เออ
เอ้ยไม่ใช่ไม่อะไรเงี้ย
โอเคค่ะก็เข้าใจว่าคนอาจจะคาดหวังว่าอยากเล่นแรงขึ้นแต่คนรู้สึกว่าคนก็มีหลากหลายเนาะก็ยังรับอะไรที่เคยเล่นบ้างไม่เคยเล่นบ้างบางทีก็อยากลองอะไรใหม่ๆ
กังวลมาเล่นยังไงไม่ให้ดูแบบภาพเดิมแบบที่เราเคย
สำคัญ
ก็แต่ก็ต้องยอมรับว่าเฟิร์นมักจะได้บทที่แบบ character ฉูดฉาดอะไรเงี้ยค่ะก็ยังเรียน
อ่า
acting อยู่เสมอค่ะก็เอาบทหิ้วไปเรียนให้ครูสอนหาช่องเล่นอะไรเงี้ยใหม่ๆ
เออแต่เฟิร์นโชคดีเล่นบทแรงยังไงคนก็รู้สึกว่าไม่จำภาพนั้นมาในชีวิตจริง
อาจจะเป็นพื้นฐานชีวิตจริงตลกค่ะ <laughs> อาจจะไม่ค่อยเหมือนในละคร
อ๋อ
แต่
เราก็เลยรับเรื่องเล่นที่แบบดราม่าแล้วแบบ
วายวายเต็มที่ค่ะคนตลกส่วนใหญ่
แต่พอมาเล่นตลกจริงๆแล้ว
คนไม่ดูค่ะจะชวนเล่นร้ายอยู่นั่นค่ะ
เออ
อยากเล่นตลกนะคะฝากทุกคนด้วยอยากเล่น comedy ค่ะ
เราได้มาเราได้มา
ไม่เห็นมีใครชวนเลยนะคะ
แสดงว่าช่วงนี้เครียดเหรอคะเล่นแต่อะไรดราม่าดราม่า
ก็ไม่เครียดนะคะก็เล่นดราม่าก็จะ chill แล้วอ่ะหลอก้ถามปะนี่
โอ ก็เออ
เพราะเรื่องที่รับไว้ก็ดราม่าหมดนี่
ฮันแน่ รู้ลึกรู้จริง
อ่ะแสดงว่าถูก
ก็ไม่ได้บอกว่าถูก
และแรงด้วยนะคะ
ไม่รู้ผมอุ๊ย
รีเมคด้วย
ไม่เล่นไม่พูดเดี๋ยวเขาจับได้
อ่า
อุ๊ย เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
รีเมค
รีเมค
ไม่ได้ยินหูขวาดับ
ไม่ได้ยินแล้วถามเมื่อกี้พูดอะไร
อย่าจับโอ้
เขาปรับเยอะเหรอ คือโดยปกติเฟิร์นก็ไม่ได้เป็นคนแบบ
เขาปรับ เขาปรับเท่าไหร่เราไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
คนอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
อันนี้ไม่หาร
หาร 8 ไง
ไม่หารไม่หารไม่หาร
หาร 8กำลังดีเลย
เขาปรับเยอะเหรอถึงแบบว่าเอ้ยเครียดเครียดมาก
ปรับเยอะค่ะ
ปรับเยอะ
ปรับเยอะจริงค่ะ
อุ้ย
เออ
ปรับเยอะเพราะเป็นเราหรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนที่หลุดบ่อย
มีสัญญาเป็นตัวเลยค่ะไม่ได้เลย
หรอ คือเซ็นไปแล้วด้วย
เซ็นไปแล้วเรียบร้อย
แต่มั่นใจว่าการกลับมาครั้งนี้ว้าว
ว้าว
ขอแค่มั่นใจว่าอย่าโดนปรับพอ แค่นั้นพอเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะไม่เหลือค่าตัวเหรอ่
ใช
อ่ะ
เอา
เอา
มาเข้าเรื่องนิดนึง
เข้าเรื่อง
เออ ยัง
ยัง
อ๋อเมื่อกี้ยังไม่เข้าเรื่องเหรอ
ไม่หมด
นิดนึงเขาโยง
ให้ผ่อนคลาย
เขาโยง
โอเคให้ผ่อน
ให้ผ่อนคลายก่อน
เมื่อกี้ให้ผ่อนคลายก่อน
คลาย
ให้ตายใจก่อน
ให้ผ่อนคลายก่อนให้ผ่อนคลายก่อนอ่ะล่าสุด
ยัง
เอาสะดวกเฟิร์นเอาสะดวกเฟิร์น
เอาสะดวกเฟิร์นที่เฟิร์นตอบได้
คนไปพูดถึงในรายการหนึ่งแล้วหลายคนโยงว่าเป็นถึงเราพูดถึงเราแต่ที่จริงเขาก็แบบมีความเครียดเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอ่ยถึงเรา
ใครวะ
คำถามกำกวมมากขอคนสรุปได้ไหมคะ
ก็มา พูดชื่อไปเลย
นาย
อานายไปพูดในรายการหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค เห็นค่ะได้เห็นรายการอยู่แต่ว่าแบบว่าไม่ได้ดูตัวเต็มอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ ก็คำถาม
ไม่คือ เขาก็โยงว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะ หมายถึงเราลูก
มันสื่อมาถึงเรา
เขาบอกว่า 2
หัวใจแตกสลาย
ปีเขาไม่มีความสุขเลยเพราะว่าเขาคิดแต่เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่กับเรื่อง
อ๋อแต่เท่าที่เฟิร์นได้เห็นเนาะเฟิร์นรู้สึกว่าแบบก็ เข้าใจเขาแบบเข้าใจมากๆค่ะเพราะรู้สึกว่าคนเราก็ต้องมีวิธี healing ของตัวเองเนาะเฟิร์นเห็นเฟิร์นก็เข้าใจมากๆตัวเฟิร์นเองก็ เคยไม่ไหวแต่สุดท้ายวันหนึ่งมันก็ต้องไหวอะค่ะใช่
รายการไหน อืมแต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นบทสัมภาษณ์เขาใช่ไหม
เห็นคลิปที่ตัดมาเหมือนกัน
เออรู้สึกอย่างนั้นแอบตกใจไหมเพราะว่าหลายๆคนมองว่าคือเขาขั้นกับล้มกระดานชีวิตเลยเพราะว่าไปไม่ถูกเลยกับชีวิตที่เขาต้องเจอมา
เฟิร์นไม่แน่ใจว่าโดยบริบทอะเขาหมายถึงเรื่องอะไรเนาะแต่สำหรับเฟิร์นเฟิร์นรู้สึกว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาสำหรับเฟิร์นมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีอะไรเลย
อืมอืมอืม อืมไม่งั้นย้อนกลับไปตอนของเฟิร์นที่เฟิร์นเคยผ่านเหตุการณ์วันนี้เราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
ผ่านมาได้ยังไงเหรอคะ อย่างแรกอย่างที่เคยบอกทุกคนไปเฟิร์นว่าเฟิร์นมีผู้คนแวดล้อมที่ดีกับเฟิร์นมากๆเนาะแล้วก็เฟิร์นเป็นคนรัก energy ตัวเองในวันนี้ที่เป็นแบบเนี้ยแล้วก็มีเหตุการณ์ชัดๆเลยคือเฟิร์นไปวัด แล้วมีคุณป้าที่เฟิร์นไม่รู้จัก กันมาก่อนวิ่งมากอดเฟิร์นแล้วเขาร้องไห้
จริงว่า
แล้วก็บอกให้เฟิร์นอะสู้ๆแล้วก็อย่ายอมแพ้นะลูก
เออ เออ
วันนั้นเฟิร์นเลยรู้สึกว่ามันมีคนที่เสียใจกับเรื่องเนี้ย
เออ
เยอะมากมากทั้งๆที่เขา มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เสียใจแตกสลายมันมีคนที่รักพวกเราแล้วก็เสียใจไปกับพวกเราเยอะ
เออ เออเออ
เฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าหลังจากวันนี้เฟิร์นจะ เป็นความสุข
เออ
เพราะฉะนั้นเฟิร์นจะเริ่มกลับมาที่ตัวเองก่อนเลยจัดการตัวเองเป็นอย่างแรกแล้วก็เป็นความเข้มแข็งแล้วก็หลังจากนี้เวลาเฟิร์นพูดหรือทำอะไรเฟิร์นอยากเป็นความสุขให้กับผู้คน
เออ
มากกว่าเป็นความเสียใจเป็นความทุกข์
อ่ะแสดงว่าเฟิร์นก็ไม่คิดว่าคุณป้าคนนั้นเขาจะ
อินขนาดนั้น
มา support เราหรือว่าเขา
คือเฟิร์นพอรู้แหละว่ามีคนเสียใจไปกับพวกเราเยอะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มาถึงตัวคือครั้งนั้นอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะ เออเออ
เฟิร์นเลยตั้งใจไว้เลยว่าเฟิร์นจะ เป็นความสุข
แสดงว่านะวันนี้เราก็หวงแหน energy ของเราที่รู้สึกว่านอกจาก boost ตัวเองแล้วก็อยากจะ boost ให้คนอื่น
ใช่คือมันเห็นความรักมากมายที่ได้รับเนาะเหมือนวันนั้นที่สองอยู่แล้วเฟิร์นเห็นแววตาพี่ๆแล้วแบบ
เออ มันจะร้องไห้
มันขอบคุณนะคะแล้วมันก็รู้สึกว่าถ้าเลือกได้อะเฟิร์นอยากให้พี่ๆแล้วก็ผู้คนที่รักเฟิร์นหัวเราะแบบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นขั้นแรกก็ถ้าถามวิธีการคือเฟิร์นฮิวตัวเองให้ได้เร็วที่สุดโดยความรักแล้วก็ขอบคุณความรู้สึกดีๆที่ได้รับมา
เออ แสดงว่าเขารักเราไม่ใช่เพราะเราเป็นใบเฟิร์นรักเราเพราะเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่แล้วมันแบบโอ๊ยอย่าทำน้ำตาคลอ
เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณคือเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นขอบคุณทุกความรู้สึกที่ได้รับเพราะฉะนั้นเฟิร์นอยากตอบแทนกลับไปโดยความแบบ energy ที่มีความสุขให้กับทุกคน
แปลว่าสิ่งที่ผ่านมาถึงมันจะแย่หรือมันจะไอ้นี่
อืม
แต่เราก็จะมีสิ่งดีๆอยู่
ใช่ค่ะเหมือนกับ ก็ก่อนจะไหวก็ไม่ไหวมาก่อนทุกคนนะคะ
อืมแล้ววันนี้ความสุขของเราคืออะไรเฟิร์น
ความสุขของเฟิร์นเหรอคะได้ทำสิ่งที่รักใช้ชีวิตที่ง่ายๆแล้วก็อยากเป็นความสุขเนาะแม้เล็กๆน้อยๆก็อย่าทำอย่างนั้น <laughs> ก็อยากเป็นความสุขจริงๆค่ะมีแค่นั้นอะไรที่เป็นพลังงานดีๆให้กับ เรื่องที่ยากๆในชีวิตได้เฟิร์นก็ขอเป็นแค่สิ่งเล็กๆนั้นก็ได้ค่ะ
อืมคิดซะว่าเหมือนเราเป็นน้องน้ำความสดใสของพี่ชม
น้องน้ำ
ใช่ไหมเป็นคนตลกแต่โดนหนังเครียดตลอด
ทั้งที่ฉันเป็นน้องน้ำนะ
จริงๆฉันเป็นคนตลก
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะน้องน้ำโอ้ย
น้ำตาไหลใส่ ก็ดูนางสิ insert นางไว้เลยทั้งนั้นนะ
ไม่ได้
ถ่ายไปแล้ว
เออรายการ
วันนั้นก็ร้องค่ะวันที่สัมภาษณ์อ่ะ
ร้องไห้ใส่แล้วฉันก็
อ่ะคนเข้าพี่ลูก